โอเคแล้วใครยิงปงยิงปืนเออเดี๋ยวไม่ห่วงว่าสุขภาพกูสักครับ แล้วตอนนี้ทำเป็นไอ้นี่ไว้คุณผู้ชมเราจะวิ่งไปตรงนี้ฮะแล้วก็ทำเป็นหันหลังให้มันฮะเดี๋ยวเราทำเป็นหันหลังก่อน พิมพ์ด้วยเดี๋ยวผมมาแป๊บนะฮะเดี๋ยวรู้ มันเชื่อกูด้วยมึงโดนกูแล้วล่ะโดนกูแล้วโดนกูแล้วเออโดนแล้วโดนหลอกแล้วไอ้นี่หลอกโคตรง่ายเลย เอาแล้วฮะสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้มาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ MC หำน้อยผมซึ่งไม่รู้ว่าผมจะถ่ายได้หรือเปล่านะเนื่องจากหำใหญ่นะ เอามาเบสบอลมาเว้ยโอเคโดนเลยฮะ jump นี่ jumping เนี่ย jumping to door โอเค Welcome to HumnoyZ VS นะครับก็คือเวอร์ชัน1.7.2 นะฮะ Open 24 ชั่วโมงนะจ๊ะโอเคโปรโมชั่นมาสงกรานต์นะผม coming soon อยู่นะฮะในตอนนี้ โอเคเดี๋ยวสงกรานต์นี้มาแน่เติมด้วยบัตร 1,000 TrueMoney เลือกไปเลย 1 อันนะฮะนี่สามารถเลือกได้แต่ว่าด้านบนนี้ยังต้องรอ coming soon อยู่นะฮะ ส้มของฟรีนะครับผมทั้งตัวเลยนะฮะ เอาละหำน้อยนี่ก็คือเป็นใยแมงมุมนะฮะ free item ครับผมโอ้โหสร้างเป็นบ้านเลยเนี่ยแม่เอ้ยมีรับอาวุธฟรีด้วยปืนนะฮะกระสุนปืนเยี่ยมรับได้ทุกๆ5 นาทีเนี่ยชุดเกราะครับผมเฮ้ยเซิร์ฟเวอร์นี้ทำแบบว่า ใช้ได้นะต้องมาคลิกป้ายเอานะฮะส่วนใหญ่ของก็จะรอ5 นาทีนะฮะ คุกกี้ bandage แต่ว่าอาหารนี่โอ้โหให้น้อยจัง ให้น้อยจุงนะครับเกิดมาปุ๊บเลือดเราก็จะมีประมาณ20 10 20 30 40 10 20 30 40ก็ทั้งหมดประมาณ80นะฮะประมาณนี้เนาะเพราะว่ามีทั้งหมด4แถวนะครับผมเวลาอุ๊ยเดี๋ยวจะค้างโอเคได้เวลาไปดู Ender Chest นะผมนะครับซึ่งไปดูทำไมวะก็เป็นสถานที่ที่ไว้เก็บของต่างๆมากมายนะผมนะครับโอ้โหเดี๋ยว ของนี่เยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหใช้ได้นะครับผมโอเค VIP นี่ผมไม่รู้นะครับว่าของตกหรือเปล่านะเราต้องไป test ครับผมว้ามาที่เมืองล็อกกี้ฟอร์ดนะฮะโอเคแล้วใครยิงปงยิงปืนเดี๋ยวไม่ห่วงว่าสุขภาพกูสักครับ โอ้ให้ตายเหรอพระเจ้าเอาเป็นว่าเมื่อกี้เรามองไม่เห็นมันนะผมแล้วก็เราตายของไม่ตกด้วยเว้ยโอเคแล้วก็ทิ้งของไปฮะทิ้งในนี้ไม่ได้เหรอวะ What the fuck เดี๋ยวพรุ่งนี้จะรู้ว่าผมเนี่ยมีของโหดขนาดไหนนะฮะเรายังไม่ใส่เว้ยเราจะมาเตรียมของไว้นี่ก่อนนะฮะคุณผู้ชมนี่แล้วพอถึงที่ปุ๊บเราใส่ทันทีนะฮะทันทีทันใดเกาะยูทูบเบอร์นี่ว่าสุดยอดครับผม นี่ฮะเอาเคียวมาด้วยครับไอ้นั่นคงตกใจนะดูว่าเอ้ยไอ้ริวมึงมีของอะไรบ้างมั้งเนี่ย โอเคเราจะทำเป็นเนียนๆเอาปืนธรรมดาพอเว้ยเอาปืนนี้นะฮะ M107 เอาดิเอาดิเอาดิเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาวะล่ะเอาว่าเอาว่าเอาโถ่เอ้ยเนี่ยใส่ชุดนี้ไปครับผมนะเราจะแกล้งคนเขาไว้นะฮะแล้วก็ เนียนทำเนียนนะ แล้วก็เราจะหยิบปืนฮะ หุยโห SNP นะครับความแรง100ฮะ อันนี้30 damage 30นะฮะเราไม่เอาเว้ยโอเคเราก็จะเอา เอาจากปืนที่มันมี damage แรงที่สุดนะครับขอเลือกปืนก่อนนะก่อนที่เราจะเริ่มเล่น อันนี้100โอ้โหความแรง100จัดเลยฮะอันนี้1อันนะครับ อันนี้ก็ damage 100เช่นกันนะครับผม ซึ่งมันต่างกันยังไงคืออันนี้ก็มีกระสุนเยอะกว่าปืนกลนะผม minigun water IMI X-ray ส่วนปืนอื่นนี้ผมก็ไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่แล้วนะฮะแล้วก็มีอันนี้นะครับผมความแรง 80 ฮะมันอาจจะไม่ได้แรงที่สุดนะครับแต่ว่าถือว่าใช้ได้เลยนะเพราะว่า มันยิงรัวนะครับแล้วก็กระสุนเนี่ยค่อนข้างจะเยอะด้วยนะฮะเอา TrueMoney Card มาก่อนนะผมเผื่อเราจะไปซื้อของฮะ กระสุนปืนเอามาให้หมดครับผมคุณผู้ชม อันนี้.50 BMG นะฮะ อันนี้ VSS เอามายังวะ VSS อันนี้ฮะ นะครับผมประมาณนี้นะ.408 ยังไม่ใช้ครับผมแล้วก็กระสุนเนี่ยฮะ กระสุนนี้ใช้อะไรวะอันเนี้ย ไม่ต้องเติมแม็กเช็ดแค่โคตรดี เดี๋ยวเจอนะฮะเดี๋ยวรู้เอาเวลาเอาเวลาเอาเวลายิงในนี้ได้ด้วยเหรอ ยิงในนี้ได้เหรอ เดี๋ยว เหวอไปดิเหวอไปดิยิงในนี้ได้ไหมยิงนี้ได้แน่ๆเอาเดี๋ยวตรงนี้มันยิงได้เหรอวะเมื่อกี้มันยิงได้เลยอะ ว่าเท่นะฮะ เฮ้ยเมื่อกี้ตรงไหนมันยิงได้ตรงนั้นเหรอ ก็ยิงไม่ได้นี่หว่าโอ้โหเมื่อกี้งงเลยฮะอยู่ดีๆยิงได้นะครับโอเค เราก็ชุดอยากทิ้งชุดตั้งเลยโอเค เมื่อกี้ผมเดินดูมานะ spawn เซิร์ฟเวอร์นี้ใหญ่มากครับผมอันนี้คือ random warp นะฮะ อันนั้นคือรูปซอมบี้น้อยโอเคอันนี้คือโซน quest นะครับผมเข้าไปเลยฮะสวัสดีจ้าอามออามัวชุดเกาะกล่องก็เปิดไม่ได้ผมโดนบล็อกปิดอยู่ครับ Meat and Snow ครับผมก็เป็น quest หิมะนะฮะหิมะเลยนะฮะหิมะหิมะ sniper นะครับผมแล้วก็ เฮ้ยอันนี้ปืนโหดนี่ว่า อ๋อมันไม่โหดเท่าไหร่ครับคุณผู้ชมฮะยังถือว่าในขั้นปกตินะฮะ ผมหาที่ทิ้งขยะแป๊บนึงนะเพราะว่า รำคาญของในตัวมากเลยเนี่ย โอเค อันนี้คือ premium donate นะครับผมนะฮะ50 ทู3วัน90 ทู5วันครับแล้วก็ตามนี้เลยนะฮะขี้เกียจพูดมากแล้ว <laughs> มันเยอะเกินไปละมั้งโอเค แต่มาคูณ2ทุกวันเสาร์ศุกร์อาทิตย์เอ้ย <laughs> ทุกวันเสาร์อาทิตย์นะฮะอันนี้คือยศเทพทูเว้ย ไอ้เกาะเทพทูเกาะเทพทูนะครับก็สามารถมาเลือกซื้อได้ตามใจชอบนะฮะตรงนี้นี่นะครับ นักเลงนะครับซึ่งเรามีแล้วนะจ๊ะอ้าวเดี๋ยวเคียวเราโหดกว่าปะสมิธ อ๋อเคียวเราจะโหดกว่าผมมันเป็นอะไรที่โคตรโหดฮะ ไอคนในเซิร์ฟมันเสร็จแน่ๆ HKG11 ครับผมโอ้โห แม่งเหมือนจะโหดเนาะสวัสดีจ้ะเซตยูทูบเบอร์นี่เซตนี้แอดมินจัดให้กับยูทูบเบอร์ที่มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์ค่ะก็คือคนที่มาโปรโมทเซิร์ฟเวอร์นี้นะฮะคุณผู้ชมก็จะได้รับของไปเนี่ยไม่ใช่คุณผู้ชมดิคุณ caster นะครับก็จะได้รับของตามนี้เลยฮะเหมือนผมเลยนะฮะนี่เป็นไงเอาไปใช้เล่นได้นะฮะก็ สามารถเข้ามาโปรโมทได้ผมคุณได้รางวัลแน่นอนฮะ อันนี้ห้อง trade นะผมนะครับ นี่ ฟึบเข้ามาฮะอะจืบล็อกไว้อ้าว ต้องเหยียบอันนี้ด้วยเหรอ หรืออะไรวะ ช่างมันเถอะโอเค ลองเหยียบฝั่งนี้เราลองเหยียบครับอ๋อเจ๋งป่ะ อ่ะลองให้มินเหยียบดิครับลองเหยียบดิครับลองเหยียบดิ คือเราต้องเหยียบ2อันนะครับคุณผู้ชมโดเลยเฮ้ยเจอที่ทิ้งขยะแล้วนี่ทิ้งแม่งเลยนะฮะ <laughs> ตำรวจมาด้วยไปโอเคครับผมแล้วก็ออกไปด้านนอกเลยฮะออกไงวะเนี่ยออกทางนี้นะฮะคุณผู้ชมโอเคนะฮะแล้วก็ ต่อไปเนี่ยผมจะเตรียมปืนไว้ตรงนี้นะครับปืนอะไรดีวะปืน VSS Snow แล้วกันนะโอเคแล้วก็เดี๋ยวไปจัดการในพวกนั้นกันที่เราไม่เจอมาเมื่อกี้อันนี้คือคุกนะฮะคุกตัวนะครับผม อีกแล้วเหรอ นะฮะก็จะเป็นที่ขังเกียนนะครับสามารถให้อาหารได้ด้วยนะจ๊ะ อะไรปะ อาหารอะไรเนี่ย ก็ใครที่ทำผิดก็จะโดนขังไว้ในนี้นะผมแล้วก็มีซอมบี้คอยกัดคุณนะ <laughs> อันนี้เป็นห้องขังรวมผมมีห้องน้ำด้วยปะ นี่ครับมีห้องน้ำอยู่นู่นนะฮะโอเค เอาเดี๋ยวเข้าไปดูได้เหรออ๋อ อย่าขังเรานะโอเคนี่คือห้องน้ำว่าผมสามารถไปนั่งขี้กันได้นะผม ไอ้ตายพระเจ้าอุ้ยรีบออกก่อนที่แอดมินจะปิดประตู แอดมินหรือ police วะน่าจะเป็น police นะฮะโอเค นี่คือจุด AFK ผมนะหลายๆคนคงรู้ดีนะจ๊ะโอเคเราก็ขึ้นมาด้านบนนะผมเป็น parkour ฮะลองโดดเลยโอ้เดี๋ยวเราติดแล้วปะเนี่ย เมื่อกี้เหมือนหัวชนอะไรสักอย่างเลย โอ้ my goodness นะครับผมก็ฝีมือการ parkour ผมเนี่ย อะไรวะ อ๋อเคยมันเขาบอกว่าถ้าเกิดเราวิ่งแล้วกระโดดไปด้วยเนี่ยมันจะเจ็บนะฮะอึ๊บมันมีอย่างนี้ด้วยเหรอ นะครับ skill การกระโดดผมเนี่ยถือว่าโหดมากๆนะจ๊ะบอกเลยนะฮะอ๋อ ไปทำแม่งแล้วตอนนี้ผมก็พิมพ์ไปว่าผมอยากยิงคนจังเลยฮะเราก็ต้องไปดูนี่ก่อนเว้ย เอาเดี๋ยวอะไรเนี่ยเอ้ยติดอะไรเนี่ยเอ้ยเดี๋ยวเป็นไรวะชิปแล้วแม่งดึงเรามานี่ทีนึงนี่ซวยเลยนะฮะหลุดเลยโอ้ยตายพระเจ้าจอร์จว่าจะไปยิงคนตั้งหน่อยโอเคเดี๋ยวเราไปยิงคนฮะ เมื่อกี้แม่งจะขึ้นไป random warp ก็ไปขึ้นผิดที่โอ้โหตายพระเจ้าจอร์จโอเคนะฮะก็เดี๋ยวกูมาโซนเติมเงินทำไมไม่ได้เติมเงินไอ้ที่ถูกเลยนี่หว่า โอ้ยเนื้อแตกเว้ยลืมอ่านป้ายนะฮะโอ้โหคุณผู้ชมครับ เราต้องไปแล้วเว้ยทีนี้เราจะไป airport ไป airport นะฮะก็เดี๋ยวมึงใครมามึงเจอแน่ๆ กินอันนี้ก่อนครับ เอาเดี๋ยว นะครับ airport airport เว้ยเดี๋ยวรู้อันนี้คลิกซ้ายยิงนะฮะจำไว้ผมอยากรู้เหลือเกินว่าเวลาเรายิงเนี่ยนะครับ มันบอกว่ามันไม่ขึ้นอ่ะ เดี๋ยวโดนหาว่าดักเกิดมาเลย airport มาเด้ airport มาเด้ airport มาเลย airport come on dude ผมยิงหมดนะฮะเจไม่ยิงนะผมจะยิงคน airport มาดิหรือว่าขึ้นมาอยู่ด้านบนดีปะ มา เฮ้ยได้ยินเสียงปืนละ ได้ยินเสียงปืนละ เอาดิเอาดิตายพระเจ้าอุ อุ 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 อุแม่งซอมบี้ เดี๋ยวก่อนเราออกไปโอ้โหซอมบี้ตอนแรกนึกว่าไม่มีนะฮะ อยู่ไหนวะ อ๋อ เจอ ไม่โดนวะไม่โดนวะอ้าวเดี๋ยว SIG Sauer มึงอ๋อเราไม่ได้ใส่ชุดเกราะฮะคุณผู้ชมโอ้โห ไอพวกเด็กเคอร์มอยนี่มันก็เฮ้ยขับไม่สนุกแว่ยิงดีจีเฮดได้เดี๋ยวมึงดูกูนี่ก็หนักกินแอปเปิลทองนะเนี่ยเดี๋ยวรู้นะครับเก็บกับคนไม่มีเกราะเว้ยเดี๋ยวรู้ฮะว่าใครเก่งกว่ากันนะฮะเดี๋ยวรู้ มึงไม่มีเกราะแต่กูมีของแคสเลยแหละ <laughs> ไม่มีเกราะหรอกกูมีของแคสเนี่ย โอ้ยอยู่ไหนวะ เดี๋ยวขอยิงเอาคืนนะคุณผู้ชม เดี๋ยวชุดโกงชุดเกราะไม่ต้องใส่ให้ผม อันนี้ได้แล้วฮะ ซึ่งไอ้พวกมันอยู่ไหนกันวะ เอาดิเอาดิเอาดิมึงเอาวะละเอาวะละมึงเอาวะละเอาวะละเอาวะเอาวะเอาวะละฮะเอาวะ โอเคมาเลย come on dudes เอาละครับ ลูกปืนไม่มีตาพูดจาระวังหน่อยพูด ลูกปืนไม่มีตาฮะ come on come on dudes โอเคกูตามล่าแล้วทีนี้โดนกูล่าแน่ๆฮะ บอกเลยมึงโดนกูล่าแน่ๆ part นี้แล้วผมจะรู้สึกฮะว่าผมเนี่ยเป็นใครให้ผมจะรู้เลยฮะ อยู่ไหนวะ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 รู้ว่ามึงไม่รู้จักริวทีเอสเด็กแอดมินซะแล้วมึงไม่รู้จักซะแล้ว ไม่รู้จักเหรอไม่รู้จักใช่ไหม ไม่รู้จักไอ้นี่ยังไงเนี่ยไอ้นี่ยังไงเนี่ยไอ้เนี่ยโอ้โหมันของแตกไปเด้มันของแตกไปเด้อเออเป็นไงเป็นไงไอ้นี่ยังไงเนี่ยไอ้เนี่ย อะไรเนี่ย เอ้า X point ทำไมไม่ login น่ะ login ดิ เก่งไม่ใช่หรอเก่งไม่ใช่หรอ <laughs> มึงเก่งไม่ใช่เหรอ <laughs> เราจะนั่งเฝ้ามันจนกว่ามันจะ login นะฮะ แล้วตอนนี้ทำเป็นไอ้นี่ไว้คุณผู้ชมเราจะวิ่งไปตรงนี้ฮะ แล้วก็ทำเป็นหันหลังให้มันฮะ เดี๋ยวเราทำเป็นหันหลังก่อน ตอนนี้เราก็ทำเป็นหันหลังนะฮะ เพราะว่าเดี๋ยวมัน login ปุ๊บเราก็จะจัดการมันเลยครับผม เดี๋ยวคอยดูนะ ก่อนเดี๋ยวก่อน หิวเลือดปุ๊บ ถือปืนนี้ไว้ครับ นะฮะ แล้วก็รอดูมันฮะ พิมพ์ด้วย เดี๋ยวผมมาแป๊บ เดี๋ยวผมมาแป๊บนะฮะ เดี๋ยวรู้ มันเชื่อกูด้วย มึงโดนกูแล้วล่ะ โดนกูแล้ว โดนกูแล้ว เออ โดนแล้ว โดนหลอกแล้ว ไอ้นี่หลอกโคตรง่ายเลย หลอกโคตรง่ายเลยเว้ย นะฮะ BSS เราเว้ย เออ เก็บไปฮะแม่ของเราไม่ต้องการเลยเนี่ย นี่นี่นี่เก็บโดน <laughs> เป็นไง เป็นไง ความฉลาดของ Rivth ก็มีเว้ย ฉลาดในเรื่องโกงๆนี่กูรู้เยอะนะฮะ ปืนนี้เราไม่เอาครับผมเนี่ย ทิ้งแม่งไปให้หมด ทิ้ง ทิ้งเลยนะฮะ จูมันนี่การเก็บไว้ เก็บทิ้งไปฮะ ทิ้ง เดี๋ยวเต็มละของเต็ม แล้วก็จะเก็บ อ๋อ มันโยนทิ้งได้นี่หว่าในนี้นะฮะคุณผู้ชม นี่ นี่เอา anti-cheat what the fuck ไอ้นั่นมันก็ยังจะเข้ามาอีกเนาะ เอามันไปไหนแล้ววะ อย่าบอกมันออกเกม โอ้โหโคตรกากเลยแม่งออกกันอีกแล้ว ดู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 ทำดูทำโดโคตรอ่อนเลย โดเอ้ยโดเอ้ยเดี๋ยวแหมตอนแรกนี่เก่งกันจริง ไม่รู้จักริวเด็ก แอดมินซะแล้ว โด โด ก็ตอนนั้นคุณไม่มีเกาะแน่ นี่ก็เกิดมาดิครับผม รออะไรฮะ เอามาเด้มาเด้ได้หมด ได้หมดครับผม ได้หมดฮะ ได้หมดเลยนะ เดี๋ยวกูทำแบบ part ที่แล้วรู้จักนะ เออ ได้หมดจ้า ได้หมดจ้า โอเค you know come on dude เนี่ย เราจะรอไอ้นี่ดีกว่า โอเค ไปที่อื่นก็ได้ฮะ เราวิ่งไปไกลดีกว่าฮะ มา เอาเดี๋ยวโดนอะไรนักหนาวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวเอาแล้วไอ้นั่นพร้อมจะไฟแล้วหรือเปล่าครับผมพร้อมจะไฟใช่ไหมฮะ เอาดิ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 เป็นไงล่ะมึงเป็นไงล่ะมึงรู้เรื่องเราก็จะวิ่งขึ้นไปบนตึกนี้นะครับผมซึ่งเป็นตึกที่มีซอมบี้เยอะโคตรๆนะฮะคุณผู้ชมอีนั่นมันมาอีกแล้วมาทำไมตอนนี้ฮะรำคาญเหลือเกินนะฮะรำคาญเหลือเกินนะฮะ โอเคเราไปเปิดกล่องดีกว่าครับผมเนี่ยเพราะว่าเราไม่ค่อยได้เปิดกล่องเลยนะฮะ โอเคขอกินแอปเปิลทองก่อน ซึ่งบอกเลยผมว่าแอปเปิลทองนี่แม่งไม่ช่วยส้นตีนเลยนะเว้ยแครอทไม่เอาเฮ้ยนี่ทำ quest ได้นะครับผม ไม่เอาครับผมนะปืนนี้ทิ้งไปฮะทำโครงทำ quest ไม้เบสบอลตีหัวแตก เฮ้ยเจ๋งว่าแต่ไม่เอาครับผมน่าจะเป็น item ที่ทำจาก quest นะฮะ ทิ้งไปครับผมนะฮะอันนี้ LS 90ก็ไม่เอาครับผมนะฮะทิ้งไว้ในกล่องแล้วนะจ๊ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยใครวะใครวะ อยากลองเคียวพอดีเลยอ่ะ อยากลองเคียวพอดีอ่ะเอาไอ้นี่ยังไงเนี่ยไอ้นี่ยังไงเนี่ยฮะ1 FPS ยังไงเนี่ยฮะ1 FPS ลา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  แอบก็ตายอุ้ยซอมบี้โอ้โหตัวเล็กบอกว่าเกลียดตัวเล็กนี่ไง คนเอ้ยโอ้โหซอมบี้มึงล้ำมากบอกตรงๆเนี่ยฮะมันถือไอ้นี่ด้วยอะไรวะถือปืน เดี๋ยวเราคงต้องย้ายเมืองนะเพราะว่าเมืองนี้นี่แม่งไม่ได้แล้วฮะซอมบี้แม่งคนตีนเกินซอมบี้มึงเก่งเหลือเกินนะครับ แล้วก็จะดักรอมันตรงนี้ฮะ ถือนี่ไว้ถือนี่ไว้ X point ให้ผมนะฮะ เราอยู่ด้านบนใช่ไหมเดี๋ยวมันก็เดินขึ้นมาฮะเชื่อผมดิ เดี๋ยวก็เดินขึ้นมาเดี๋ยวก็เดินฮะ ซอมบี้อย่าสือกดิ โหอยู่โคตรเยอะ เอาละเดี๋ยวเราจะลงไปด้านล่างนะฮะ โอเค อยู่ไปเลยนะน้อง โอเคฮะตอนนี้มันกำลังนิ่งๆอยู่ครับผมหรือว่าเก็บของอยู่ก็ไม่รู้นะ เอาเป็นว่าวิ่งไปหามันครับ มึงโดนแน่ๆเอ้าโอ้โหมันหนี โอ้โห แม่งอีกนิดเดียวจริงๆอีกนิดเดียวจริงๆฮะ โอเคตั้งป้อมไว้ครับผมคุณผู้ชม เดินมามึงตายแน่ๆ <coughs> บอกว่าตายแน่ๆ โอเคไปดีกว่าครับผม ตายนะบอกเลยว่าตายนะโอเคเราจะอยู่ตรงนี้นะครับ วิ่งไปวิ่งได้วิ่งไป วิ่งได้วิ่งไปวิ่งได้วิ่งไป เอาละสวัสดีจ้าสวัสดี สวัสดีพวกสวัสดีพวกสวัสดีพวกสวัสดีนะฮะ <laughs> 1 FPS นะครับ 1 FPS ตันค่าพี่ได้เหรอไอ้น้องพี่นี่เดี๋ยวแอดมินพูดกี่ทีแล้วยังจะไฟอีกนะฮะโอเค ก่อนเราก็ใส่แค่นี้เลยฮะ <laughs> จริงๆเกาะนี้เรามีเกาะธรรมดาแล้วก็สู้ได้แล้วนะพูดถึงอะแล้วก็มีปืนหน่อยเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์นี้ยิงตายค่อนข้าง ผมโอเค แต่ระดับผมแล้วผมไม่มีเสียฮะเพราะกูไม่ได้เติมเองด้วย <laughs> ได้ snipe มาก็ดีละ snipe เลยปะ อ๋อคือมันได้ snipe กลับไปใช่ไหม ช่างมันเถอะนะครับโอเคเอาละฮะก่อนนี้เดี๋ยวค่อยใส่แล้วกัน เราก็จะทำการทิ้งของฮะ นี่เกาะ YouTube ใส่ได้ยังวะ โอเคน่าจะได้แล้วล่ะนะฮะ ถอดกางเกงผมใส่นี่ไปฮะ โอ้ซอมบี้เอ้ยมันตีโอ้โหซอมบี้มันตีแรงมากฮะคุณผู้ชม โอ้โหซอมบี้นี่โคตรน่ากลัวบอกตรงๆฮะ โอ้โหดูมันตีดูมันตี โอ้โหให้ตายเหอะ แม่ง เอามีดมาเสียบกันเลยดีกว่านะฮะทิ้งของไปฮะของไม่จำเป็นก็ของไม่จำเป็นริวก็คงทิ้งไปซอมบี้ เริ่มจะรำคาญซอมบี้นะตอนแรกนึกว่าไม่มีตอนนี้เยอะเหลือเกินนะโอ้โหใส่ชุดกงชุดเกราะ นัดเดียวก็ตายแล้วนะฮะ แม่ airport นี้เราคุมเลยเนี่ยตอนนี้ผมเชื่อเว้ยว่า มันยังไม่มีเทพทงเทพทูหรอกครับผมแต่ว่าใน part หน้าเนี่ย ถ้าเกิดไอ้มีมาจ้างอีกแม่งอาจจะมีคนที่แม่งมาเติมเงินมาสู้กับผมแล้วก็ได้เว้ย นะฮะ ผมให้หมดอ่ะผมให้หมดอ่ะมาได้มาผมให้หมดเลยฮะ เอาละฮะตอนนี้ผมจะเป็นยมทูตที่สุดโหดนะครับผมนะฮะมีเคียวด้วยนะครับผมโอเคมันบอกมาเหอะมาดิล็อกกี้นี่พี่เหงามากไอ้น้องแต่ผมสงสัยมากปืนนี้เนี่ยความแรงอยู่ที่100นะครับแต่ว่าเวลาเรายิงใครเนี่ยเสือกไม่ตายนะครับ เจอแล้วเจอชื่อแล้วกด F5 ไปเพื่อดูครับผมเนี่ยฮะ เมื่อกี้ผมเห็นแล้ว อ๋อคงจะไม่มีใครมาข้างหลังแล้วนะฮะ โอ้ดีจ้า เอาเลยเว้ยเอาเลยเว้ยเอาดิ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  เฮ้ยไม่โดนเว้ย ไม่โดนได้ไงวะ ไม่โดนได้ไง ไม่โดนได้ไงโอ้โหอะไรเนี่ยอะไรเนี่ย โอ้โหดูมันวิ่งรอบรถโคตรกาก นี่ครับนี่ครับนี่ครับ ยิงมันอย่างนี้ฮะ โอเค let's do it คิดว่าจะรอดเหรอไอ้วิ่งไวจังวะมึงวิ่งไวจังวะไอ้เชี่ย พ่อเป็นนักวิ่งเหรอพ่อเป็นนักวิ่งเหรอ พ่อเป็นนักวิ่งเหรอพ่อเป็นนักวิ่งเหรอไม่ตายด้วยนี่ damage 50นะเว้ยนะเว้ยของก็มีแค่นี้มึงจะห่วงอะไรของมึงเนี่ย โอ้โหตายตายไปเถอะ ว้าเหนื่อยเลยเนี่ยหมดกระสุนไปหลายแล้วนะเนี่ยคุณผู้ชมครับ นี่มันนักวิ่งมาราธอนปะเนี่ย โอ้ยโอเค เราก็ลองไปเปิดกล่องครับปรึ้งอ๋อคือมันจะเด้งเข้าตัวเลยนะฮะก็อย่างนี้มันมีทั้งข้อดีข้อเสียผมนะครับสำหรับคนที่ชอบฟาร์มของอะไรเงี้ยนะฮะก็จะเป็นอะไรที่สะดวกนะครับ คุณเคยโดนเคียวฆ่าเปล่า เคยโดนเคียวมึงจะวิ่งกลับ spawn ทำไมอะอุ้ย ของเอ้ยมันมีโอ้โหปืนแม่ง โคตรลกลุงลังเลยนะเนี่ย ลุงลังมากฮะ ซอมบี้เกลียดซอมบี้เหลือเกินเดี๋ยวเอาของมันไปเก็บไว้ก่อนนะครับถ้าเกิดมันอยากได้ก็มาเอาคืนไปฮะ อึ๊บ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 ให้เลยฮะอาหารก็แจกไปเลยนะครับคุณผู้ชม เอาวะอ้าวอ้าวเอายิงก็ยิงไม่โดนยิงก็ยิงผมไม่โดนโถ แม่งยืนให้ยิงตั้งนานเก็บของมันไปทิ้งด้วยเอาไปรวมไว้ที่เดียวนะฮะ ไหนบอกถอดเกาะอะไรใครบอกตอนไหนวะเนี่ยก็บอกแต่เนี่ย โอเคแล้วก็เอามารวมไว้นี่นะฮะนี่ใครเอามาได้เอาไปเลยฮะ เอาไปเลยเอาไปเอาไปเอาไปเอาอิชิตันไปด้วยเอาไม่กินดีกว่าอิชิตันกินเสร็จจะได้ลุ้นโชคด้วยฮะ <laughs> อย่างนี้ก็ได้เหรอโอเค เก็บไปครับผม แม่ไม่มีใครฆ่าผมได้เลยแต่ละคนก็บอกโหริวมึงกากว่ะเยี่ยมึงแม่งเติมเงินเว้ยมึงโคตรลาวโคตรกากโคตรเกรียนกากใยไฟเบอร์เดี๋ยวคอยดูฮะ เอาละตอนนี้เอาของมาเก็บว่าผมเดี๋ยวรู้ฮะเก็บแม่งเลยนะผมจะเอาไว้แค่กระสุนปืนนะฮะโอเคแล้วก็นี้เก็บไปไอ้นี่เดี๋ยวเผื่อมันลุมเราอะไรอย่างงี้ <laughs> กูก็เยี่ยมเหมือนเดิมนะฮะแล้วก็ใส่ชุดเกราะนี้ไปเว้ย เอาชุดเกราะเราทิ้งไปแล้วเหรอเดี๋ยวเราไปรับชุดเกราะก่อนนะครับผมแป๊บหนึ่งเอาละฮะได้เวลาเล่นแล้วเว้ยโอเคเราก็จะมาเมือง ไอชื่อโนดอปมาโดนโนดอป2มา โนดอป2 2มาโนดอป2ครับผมเฮ้ยนี่มันแมปนี้เอ้ยใช้ได้ โนดอป02อันนี้โพลิสตกใจ เฮ้ยเดี๋ยวเผื่อมันเกิดตรงนี้เยอะนะฮะคุณผู้ชมโอเค กระสุนก่อนแป๊บมาดิเราละแอบกินแอปเปิลทองแล้วกันนะมันก็ช่วยได้นิดนึงครับผมแอปเปิลทองนะฮะ ผมงงเวลามันเกิดอย่างนึงอ่ะเพราะว่าเวลามันเกิดอยู่ดีๆผมก็ไม่เห็นตัวมันนะผมนะฮะเดี๋ยวได้รู้แต่คำพูดเยอะเลยนะเบื่อแล้วคำพูดน้ำลายนะฮะถ้าน้ำลายลิตรละ100มึงคงพูดน้อยกว่านี้นะฮะเป็นไง หมายถึงตัวกูเองนี่แหละนะครับ โดดไปเรื่อยๆก็เจ็บ เดี๋ยวถ้าน้ำลายลิตร ละ100พวกหนูๆคงพูดน้อยกว่านี้ ถ้าน้ำลายลิตรละ100มายังมานานแล้ว มารอจนหำเปื่อยแล้ว นะฮะ อยู่ไหนปะ เอามาเด้อนี่ขนาดให้ลุมเลยนะเว้ยอันนี้เราไว้เผื่อมันลุมเราเยอะเกินไปนะครับก็ นะ นะครับ เมื่อไหร่จะมาวะเนี่ย เฮ้ยรอนานแล้วนะเว้ยรอนานแล้วนะอีหนูหนู ไม่เห็นมาสักคนเลยอะไรวะเนี่ย เอาแล้วเห็นมาตัวนึงนะฮะเอาละคุณผู้ชมครับมันมาตัวนึงนะฮะ และมาตัวนึงละ เอาเดี๋ยวว่าไงไปโลนว่าไงไปโลน จัดไปชุดใหญ่ไปกับพี่ครับผมนะเราแจกด้านบนนะผมอุ้ย อะไรนะอะไรนะอะไรนะอะไรลอยลอยอ่ะลอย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 ต้องลงมาตรงนี้ฮะ มาดิ come on dudes come on นะฮะ come on dudes come on motherfucker come on motherfucker โอเคโอเคหลบพันหลบหลบหลบเฮ้ย มาครับมาครับมาเด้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 เฮ้ยมันไม่ตายคุณผู้ชมครับคือเลือดมันเยอะนะฮะเราต้องหากระสุนปืนดีๆให้ผมนะฮะ มาดิครับมาดิครับมาดิครับ ฟึบฟึบ reload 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 วิ่งเข้ามาครับผม reload เอาอ่ะจะเอาจะเอาเอาอ่ะเอาอ่ะเอาอ่ะรำคาญแล้วเนี่ยนะเฮ้ยเราไม่มีดาบไงคุณผู้ชมฮ่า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 นะครับมันโดนอะไรอะไรเราฆ่ามันก็ไม่รู้นะฮะ เอาเดี๋ยวเอาละเอาละ เกิดนี่แน่ๆเกิดนี่แน่ๆโอเคเราต้องคอยระวังนะครับเนื่องจากมันมีเยอะกว่าเรานะเว้ยโอเคมันเขาไม่รู้หรอกไอ้ลืมมึงเอาดาบไปฆ่ากูเนี่ย เอาละเอาละเอาละโดโดโดเอ้ยนึกว่าจะแน่โอเคจริงๆเราน่าจะเตรียม snipe มาด้วยนะครับผมโอเค เดี๋ยวคิดว่าเราก็อาจจะกลับไปเอา snipe นะ 1 FPS no drop เลยวะตามพองเนี่ย มันอยู่นี่แน่ๆแม่งอะไรวะเนี่ยแต่น่าจะปืนมันเยอะกว่านี้นะครับผมกระสุนเราเหลืออีกอุ๊ยเหลือเยอะอยู่ครับผมแต่ว่าปืนนี้เนี่ยค่อนข้างจะ damage น้อยนะฮะแล้วก็เลือดเนี่ยค่อนข้างจะ damage เยอะนะครับผม ก็เลยอันนี้นิดนึงนะเอาดิเอาดิไม่ตายไปไม่ตายเว้ยต้องวิ่งไปนู่นละดูเด็กหลังเขา ถ้าเรามี snipe บ้างนะครับผมจริงๆเราควรจะกลับไปเอา snipe นะแต่ว่า ช่างแม่งนะฮะ ออกมาเด้ออกมาเต้นเด้ออกมาเต้นเด้โอเคเราจะวิ่งไปหามันนะฮะ เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้นะครับผมไม่ต้องกลัวของตกด้วยผมเล่นใน map no drop แห่งนี้นะฮะ ตรงนี้มีทางขึ้นจำได้จำได้ จำได้หม่องได้ดึงเดาหม่องได้ดึงเดาหม่องได้ดึงเดา หม่องได้ดึงเดา เอาเลยครับวิ่งไปไหนแล้วจ๊ะวิ่งไปไหนแล้วจ๊ะ baby baby motherfucker baby motherfucker อ่ะ baby motherfucker motherfucker you know เอาละเอาละเอาละ โอ้โหอะไรเนี่ย นี่โดนมาสดะฆ่าตายเหรอเนี่ย นี่ขนาดมันยิงตายยากนะเนี่ยอะไรเนี่ยอะไรเนี่ยฮะอะไรเนี่ยฮะโอเคโอเค reload reload ทัน reload ทัน ดูมันใช้ปืนฮะดูมันใช้ปืน ฟึบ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  หลบได้กินน้ำมันทองด้วยฮะ โอเควิ่งวิ่งวิ่ง run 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 มันใช้ปืนที่แรงกว่าเราฮะเราต้องพยายามวิ่งหนีมันก่อนครับว่ามันใช้ปืนที่ค่อนข้างจะแรงฮะ มันเป็นปืนที่มันทำ damage ได้สูงครับ ก็ต้องเข้าใจนิดนึงต้องเข้าใจนิดนึงต้องเข้าใจนิดนึงนะฮะ โอเคโดนเคี้ยวหัวไปเด้โดนเคี้ยวหัวไปเด้ไอ้นั่นยังไงไอ้นั่นยังไงวัยรุ่น เอาวะล่ะวัยรุ่น รอดูมันฮะ ข้างบนเหรอออกมาเด้ ออกเด้ออกเด้มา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 เด้วู้โถเมื่อกี้มันโดนเราฆ่าได้ไงวะชุดเราออกจากกาก นะฮะไม่ใช่ปืนเราออกจากกากนะ โง่เง่าตาตุ่นมากโง่เง่าตาตุ่นมากโคตรกากเลยอ่ะเฮ้ยหลบหลบหลบนี่เป็นไง สเต็ปริวเตีย28ไม่ธรรมดาไอ้เรื่องโกงนี่ก็ชอบชอบมากชอบมากเอ้ย reload ทัน reload ทันหมายถึง reload เลือดนะ <laughs> โอเคโดบยาเรียบร้อยฮะ ฟินเวอร์ฟินเฟอร์ไม่ชนะก็หมาหมู่นะฮะ มันกากไงพวกมึงกากไงไอ้ผู้หมาหมู่ทั้งหลาย ออกมาด้านบนนะฮะมีคนมาด้านล่างไว้มีคนมาด้านล่าง เราจะรอ surprise motherfucker มันนะฮะคุณผู้ชม มาดิครับ ผมพร้อมจะ surprise motherfucker คุณฮะ ตึม ตึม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  ตึม ตึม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 มันคงเห็นเราแล้วฮะ เอาแล้วคุณผู้ชมสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับว่าไงครับวัยรุ่น ว่าไงครับวัยรุ่น ว่าไงวัยรุ่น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 เอ้ยเดี๋ยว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  เอามาเราวัยรุ่นเฮ้ยเดี๋ยวถือปืนไม่ทันถือปืนไม่ทันถือปืนไม่ทันโอ้ my goodness นะฮะ โอ้โห จุกรูโอเคครับผมก็เซิร์ฟเวอร์นี้เป็นเซิร์ฟเวอร์ที่มันนะผมเนี่ยก็เข้าใจหน่อยหนึ่งว่าเซิร์ฟเวอร์มันเพิ่งเปิดใหม่คนก็ไม่ค่อยมีของสักเท่าไหร่นะฮะแต่ว่าถ้าคลิปนี้ลงไปผมเชื่อว่าต้องมีเทพทูมาใหม่แน่ๆเว้ย <laughs> โอเคครับผมก็สำหรับเซิร์ฟเวอร์นี้ผมไม่มีอะไรแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้สวัสดีผมอย่าลืมเข้ามาเล่นกันด้วยนะฮะเวอร์ชั่น 1.7.2 เท่านั้นนะจ๊ะจุ๊บๆไปแล้วฮะบ๊ายบายเย้เมื่อกี้เดี๋ยวมันประกาศว่า No Drop 2เหงาจะไม่ได้จัดให้ไหนไหนใครเหงาวะเดี๋ยวใครเหงานะ เดี๋ยวนะขอทราบดิใครเหงาเหงาเหรอเหงาเหรอวัยรุ่นเหงาเหรอเหงาเหงาเหรอเหงาเหงาได้ข่าวว่าเหงาครับเหงาใช่ไหมเหงาเหรอเอาเนี่ยเหงาใช่ไหมเหงาเหงาเหงาใช่ไหมเออเหงาเหรอเหงาเหรอเหงาเหรอ1 FPS เป็นไงเหงาเหรอ